สวัสดีทักทายทุกคนยามเช้า มายามบั้งลันครับ นะ ลุ้นนำกันเลยว่าสิหมานบ่ บรรยากาศทุ่งนาครับ ตอนเช้าๆ ฟ้าอากาศมืดครึ้ม ฝนตกครับเมื่อคืนนี้ ไป ลุ้นกันเลย ลุ้น ลุ้น สิหมานบ่ มีตัวกลับบ้านไหม โอ้ แตง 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 บั้งแรกครับ ตึ้ง แตว บั้งแรก ไม่มีตัว โอ้ ลุ้นบั้งที่สองเลย โอ้ ฝนตกเมื่อคืนนี่รถ เหมือนขนาดเลยขี้ตม ลุ้นบั้งสองครับ บั้งสอง บั้งที่สองจะมีตัวไหม โอ้ มดคือนี่วะ บั้งที่สองจะมีตัวไหม มีมดวะ บั้งที่สองมีตัวหรือเปล่า โอ้ บั้งที่สองก็ไม่มีตัว บั้งที่สองก็ไม่มีตัว เอ้ย เอ้ย บั้งที่สามจะมีตัวไหมนะ เบานี่ เฮ้ย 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 มีลุ้น มีลุ้นตัวนี้ เฮ้ย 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 มีลุ้น มีลุ้น ตึก ตึก เฮ้ย มีลุ้น มีลุ้นครับ บั้งที่สาม มีลุ้น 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 มีลุ้นครับนี่ ตึก ตึก โอ้โห คือสิตัวใหญ่วะ เดี๋ยวเทออกให้เบิ่งเลยครับ บั้งที่สาม ถอนยากวะ บั้งที่สามมีลุ้นครับ อุ้ย ป๋า ตัวไงครับ บ่รู้ว่าตายบ่ อื้อหือ ครับผม โอ้โห ไซส์ใหญ่เลยครับผม อื้อหือ สุดยอดครับ โอ้ ไซส์สวยๆ เลยเนาะ บักเอฟเลย อื้อหือ สุดยอดเลยครับ มาแล้วครับ หนึ่งแต้มแล้ว มาแล้ววันนี้ มีโตแล้วเว้ย บ่แห้วแล้ว กลับบ้านมื้อนี้ ลุ้น ลุ้นครับ บั้งนี้จะมีแต้มไหม ตัวนี้คือทรงอยู่คือเก่าวะ ลุ้นสิ เฮ้ย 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 มีแต้มไหมวะ มีแต้มไหมตัวนี้ มีลุ้น มีลุ้นหลังนี้ มีลุ้นหลังนี้ มีลุ้น เฮ้ย มีลุ้น มีลุ้น หลังนี้ก็มีลุ้น มีลุ้นครับ มีลุ้น มีลุ้นหลังนี้ มีลุ้น มีลุ้น บ่รู้สิ เอ้ย บ่หนักปานใด โอ้ มีลุ้น มีลุ้นหลังนี้ มีลุ้นเหมือนกัน มีลุ้นคือกัน เอ้ย ไซส์ใหญ่คือกัน โอ้ สุดยอดเลยครับผม โอ้ ไซส์ใหญ่เลยตัวนี้กัน นะครับ อ๋อ แต่ว่าตายตัวนี้ โอ้ บิ๊กๆ เลย เอ้ย ตัวใหญ่หลาย <laughs> ตุยเลย ตัวใหญ่หลาย ตุยเลย อ๋อ สองตัวนี่ก็สุดยอดเลยครับผม ไซส์บิ๊กเลย โอ้ บั้งนี้เป็นยังไงครับ บั้งนี้ อ่ะ ดู บั้งนี้มีแต้มหรือเปล่า เฮ้ย มีลุ้น มีลุ้น อันนี้ก็ เฮ้ย มีลุ้น มีลุ้นหรือเปล่า ทรงเป็นตามีลุ้นอยู่วะ ทรงหนักวะตัวนี้วะ เฮ้ย เฮ้ย มีลุ้น เฮ้ย มีลุ้นอีกครับตัวนี้ โอ้ โอ้ หามันหนาม ไม่มีอะไรครับบั้งนี้ มีตัวบ่บั้งนี้ จังได๋บั้งนี้ โอ้ ทางนี้บ่มีปลาไหลบ่ทางนี้ ไม่เข้าเลยครับ ไม่มีตัวเลย โอ้ สิมีตัวบ่อยู่นี่ โอ้ มีตัวบ่ ตึก โอ้ ไม่มีครับ อุ้ย โอ้ แต้มไหมตัวนี้ โอ้ คือเบานะ โอ้ เบาเหมือนเดิม ออกได้ปะวะ โอ้โห ย่านออกได้อยู่ตรงนี้ครับผม เบิ่ง เบิ่งง่า <laughs> ง่าคือเป็นแบบนี้วะ เบิ่งครับผม โอ้ ตัวนี้ออกได้แน่นอนเลยพุ้นนะ ได้ตัวนี้ มีตัวปะ มีลุ้นปะตัวนี้ ตึก โอ้ <laughs> ไม่มีตัวครับ เบาเลยตัวนี้ เบาแท้นี่กะ โอ้ เบา โอ้โห มีตัวครับ มีตัว นึกว่าบ่มีตัว บั้งสุดท้าย มีโตครับ มีโตครับ บั้งสุดท้ายครับ โอ้ นึกว่าบ่มีโตซะแล้ว มีตัวกลับบ้านครับ อุ้ย พอมีตัวครับ กึบ โอ้ <laughs> ตัวบ่ใหญ่ปานใด ตัวบ่ใหญ่ บั้งสุดท้าย ตัวที่สาม มาครับผม ยามมาเรียบร้อยครับ มาเบิ่งไกลๆ นะ ครับผม เดี๋ยวสิเก็บผลงานให้เบิ่ง สำหรับใส่บั้งลั่นวันนี้ครับผม ปลาไหลเฮา ดียังพอมีตัวกลับบ้าน <laughs> โอ้ย ครับผม โอ้ ใสงามเลยครับ บักใหญ่เลย โอ้ย ดูดอก สามตัวครับ นี่ จังซี่แหละ หาอยู่หากิน ธรรมชาติบ้านเฮาจังซี่แหละครับผม ของอยู่น้ำ ของอยู่รู มือหมานมือบ่ ยังผิดตัวกลับบ้าน แต่ว่าโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเพียงนี้ครับผม ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม สวัสดีครับ
Oh my God, what is that?